ลองกิน หก ของฟรีซดรายสุดแปลก ก็จะมีโยเกิร์ตฟรีซดราย ข้าวเหนียวมะม่วงฟรีซดราย ข้าวเหนียวทุเรียนฟรีซดราย มาร์ชเมลโล่ฟรีซดราย เจลลี่แบร์ฟรีซดราย ลูกอมครูเพ็ญศรีฟรีซดราย มาลองกันเลยครับ เริ่มที่ข้าวเหนียวมะม่วงฟรีซดรายนะครับโค้กซื้อมาราคา หกสิบเก้า บาท ปริมาณ สามสิบ กรัมครับ กลิ่นแรกคล้ายๆขนมผิงครับ ลักษณะเขาจะมาเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ครับ ข้างบนรู้สึกจะเป็นมะม่วงนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นข้าวเหนียวครับ อืม เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลยเพื่อน อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วงเลยครับ ข้างบนเป็นมะม่วงจริงครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นข้าวเหนียวเหมือนที่บอกตอนแรกเลย คือกลิ่นเนี่ยคือหอมมะม่วงแบบมะม่วงเลยครับ ส่วนข้าวเหนียวก็มีความมันๆของกะทิ แล้วก็มีความเม็ดๆ คือเอาเป็นว่าข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะแต่มารูปแบบกรอบๆแค่นั้นเอง ข้าวเหนียวทุเรียนฟรีซดรายครับ ราคาถุงละ หกสิบเก้า บาท ปริมาณ สามสิบ กรัมเหมือนกันครับ โอ้ย อันนี้คือหอมกลิ่นทุเรียนแบบตีจมูกขึ้นมาเลยครับ ลักษณะเข้ามาเป็นรูปดอกไม้เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลยครับ แต่อันนี้สีเขาจะออกอ่อนกว่า ข้างล่างเขาจะเห็นข้าวเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยครับ อืม อันนี้ก็อร่อย อันนี้เขารู้สึกว่าจะหวานกว่าข้าวเหนียวมะม่วงนิดนึงครับ texture จะออกกรอบๆเหมือนกัน ถ้าเรื่องกลิ่นเนี่ยเขาว่ากลิ่นข้าวเหนียวทุเรียนแรงกว่าข้าวเหนียวมะม่วงครับ คือข้าวเหนียวทุเรียนเลยครับ รสชาติแบบนั้นเลย โยเกิร์ตสมูทตี้ฟรีซดรายราคา ห้าสิบเก้า บาท ปริมาณ สี่สิบห้า กรัมครับ ข้างในเขาจะแบ่งย่อยเป็นถุงเล็กๆแบบนี้ หก ถุงครับ แกะออกมาข้างในจะเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ สาม ก้อนครับ แล้วรู้สึกว่าเขาจะเคลือบขาวๆน่าจะเป็นโยเกิร์ตมาด้วยครับ อืม หอม อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นกลิ่นโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ครับ texture เขาก็จะมาแบบกรอบๆฟูๆเลยครับเพราะว่า ฟรีซดราย texture จะประมาณนี้ครับคล้ายๆกัน ไม่แน่ใจว่าที่เคลือบมาเป็นโยเกิร์ตหรือเปล่า เพราะมันจะหอมกลิ่นนมไปหน่อย แต่มันจะหวานมากๆเลยครับไอตัวที่เคลือบมาข้างนอกอะส่วนข้างในเนี่ยจะมีความหวานนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆครับ คืออารมณ์คล้ายๆโยเกิร์ตเลย มาร์ชเมลโล่ฟรีซดรายราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ได้มาทั้งหมด สาม ชิ้นครับ ลักษณะจะมาเป็นวงกลมๆแบบนี้ครับ ไปครับคำโตๆ อืม อันนี้สัมผัสแรกมันกรอบเป็นฟรีซดรายก็จริงนะครับ แต่พอโดนน้ำลายแล้วอ่ะ สักพักมันจะมีความรู้สึกแบบคล้ายๆมาร์ชเมลโล่เหลืออยู่ด้วยครับ กลิ่นก็จะหอมมาร์ชเมลโล่ออกทางหวานๆเลยครับ ส่วนรสชาติก็มาแบบหวานๆเหมือนมาร์ชเมลโล่ปกติเลยครับ เจลลี่แบร์ฟรีซดรายราคาถุงละ เจ็ดสิบเก้า บาทได้ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นครับ ลักษณะจะมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย ไม่หลงเหลือรูปแบบหมีให้เห็นเลยครับ เออ เจลลี่แบร์จริง คือหลายๆคนเนี่ยเคยกินเจลลี่แบร์อยู่ละ ลองนึกรสชาติตามนะครับ เปรี้ยวๆ หวานๆ แต่อันเนี้ยรสชาติเหมือนกันเดะเลย แต่เปลี่ยน texture จากหนึบๆ เป็นกรอบๆ ฟูๆ ครับ ลูกอมครูเพ็ญศรีรสมะม่วงพริกเกลือครับ ราคาห่อละ เจ็ดสิบเก้า บาท ได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นครับ ลักษณะเขาจะมาเป็นลูกๆแบบนี้ครับ กลิ่นแรกที่รู้สึกจะคล้ายๆลูกอมมะขามครับ อันนี้ texture เขาจะออกแข็งๆ แน่นๆ หน่อยครับ แต่ก็ยังมีความกรอบอยู่นะ แต่ว่าน่าจะเป็นลูกอมครับ texture มันเลยออกแข็งๆ หน่อย คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกอมครูเพนสีเนี่ยโค้กไม่เคยกินแบบปกตินะ ไม่แน่ใจว่ารสชาติมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่อันนี้กลิ่นเขาจะคล้ายๆลูกอมมะขามครับ กลิ่นจะประมาณนั้นเลย ส่วนรสชาติเนี่ยจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ และก็มีความเผ็ดนิดๆครับ สรุปเลยนะครับ เอาที่โค้กชอบนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง มัชเมลโล่ แล้วก็เจลลี่แบร์ครับ อันนี้คือแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อลองนะ ส่วนอย่างอื่นก็ลองได้นะครับ แต่ที่โค้กแนะนำก็ประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนเคยกินขนมฟรีซดรายอะไรฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไปหน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ